จ๊ะเอ๋ เอา เอา เอา
<laughs> สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็กำลังสิหาบของไปให้ป้าบางเนาะ ตอนนี้เฮาก็เตรียมของอยู่เนาะ
ไปย่อนำแม่
เพื่อนๆ เอามาเบิดแล้วสามถุง
เหนื่อยไหม
ได้สามถุงเนาะพี่น้อง ยังกกหนึ่ง กกหนึ่งหั้นขึ้นได้แต่ถุงเดียว แล้วมันมดแดงหลายแล้วก็ลง มานี่ยังกกหนึ่ง ได้อยู่ประมาณห้าหกถุง หูบ่จัก หกเจ็ดถุงพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ปวดแขน
ตอนนี้
เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่ามันสิได้ทั้งหมดจักถุงเนาะ คือบ่หานี่จง อันนั้นลุงโจกาจันเต้ พอเด้อ บ่กินหลายเด้อ บ่นั่งได้แก้ม มันสิหล่น ไปเป็นนุ่งส่งไป มา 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 มา
อันน่ากินแน่ ขอแน่ ขอแน่
แก้มน้อง ไปเอาน้องนะแม่
เอ้ย ขี้ลัก ขี้ลัก ขี้ลัก
แม่แกะ
แม่แกะ บ่ลูก อันน่าเจ็บท้อง เจ็บท้อง เจ็บท้อง ไป ไปนุ่งส่งกันไป น้อง